จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง นะคะหลักการนับเบื้องต้นในหัวข้อหลักการบวก ก็เตรียมเปิดหนังสือเลยจ้ะตั้งแต่ตัวอย่างที่หนึ่งในหน้าแปดสิบเอ็ด นะคะไล่ไปจนถึงตัวอย่างที่สี่ หน้าแปดสิบเอ็ด เขาบอกว่า เรียนมีโจทย์นะคะ บอกว่าสมมุติว่าเมืองหนึ่งมีถนนและลำคลองอยู่หลายสาย และในการเดินทางจากตำบล A ไปตำบล B มีถนนสามเส้นทาง แล้วก็สามารถไปทางลำคลองได้อีกสองเส้นทาง เขาบอกว่า ถ้าต้องการเดินทางจากตำบล A ไป B โดยใช้ถนนหรือลำคลองเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือไปถนนก็ถึงเลย ไปลำคลองก็ถึงเลยนะคะ การทำงานไม่ซ้ำซ้อนกัน ไม่ต้องมีการไปต่อเรือที่หลังก็ถนนถึงเลย กรณีที่หนึ่งถนน กรณีที่สองลำคลอง เพราะฉะนั้น คิด ไม่ซ้ำซ้อนกัน ตอบเลยค่ะ นักเรียนไม่ต้องจดอะไรนะคะ เพราะว่าในหนังสือของนักเรียนมี เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหลักการบวกค่ะ ถนน แล้วก็คลอง ไม่ซ้ำซ้อนกัน ต่างคนต่างเดินทางค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบห้า นะคะ ห้าเส้นทาง ห้าแบบ ห้าวิธี โอเคค่ะ จากนั้นก็ไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ อยู่หน้าเดิม นะคะ ตัวอย่างที่สองนี้เป็น เป็นเอากระเบื้อง เดี๋ยวครูปลดอันนี้ออกก่อน นักเรียนก็ดูในหนังสือของนักเรียนดูได้นะคะ มีกระเบื้องรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า รู้จักนะลูกสามเหลี่ยมด้านเท่า นะคะ กระเบื้องรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า อันนี้ครูวาดไม่ค่อยดีนะ ใสไปหน่อย นะคะ เนี่ยนี่ มีอยู่ทั้งหมดสี่แผ่น เอามาเรียงต่อกันค่ะนะเอามาเรียงต่อกันนี่ค่ะ เอามาเรียงในรูปนี้ นะคะ อันนี้แผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สอง แผ่นที่สาม แล้วก็แผ่นที่สี่ เอามาเรียงต่อกัน นะคะ แต่ละด้านนี่ยาวหนึ่ง ยาวเท่ากันหมดเลยนะคะ ความยาวเท่ากันหมด เขาบอกว่ามีสามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมดกี่รูป มีสามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมดกี่รูป ถ้าเรียงแบบนี้เราเห็นตาธรรมดาแล้วก็เห็นมันมีทั้งหมดสี่รูปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ขนาดเดียว มันอาจจะมีสองขนาดก็ได้ ใช่ไหมคะ รูปใหญ่เลย นี่รูปใหญ่ นี่รูปใหญ่เลยเนี่ย นะคะอีกหนึ่งรูปซึ่งเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าอันนี้ยาวสองหน่วยอันนี้ก็สองอันนี้ก็สองเพราะฉะนั้นมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน นะสองส่วนหรือสองขนาดด้วยกัน นะคะสองขนาดด้วยกันนั่นก็คือด้านยาวด้านละหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดสี่รูป ยาวด้านละหนึ่งมีทั้งหมดสี่รูปค่ะ นะยาวด้านละหนึ่งมีสี่รูป จากนั้นยาวด้านละสองก็มีแค่รูปเดียว งั้นมันมันไม่ซ้ำซ้อนกันอันนี้นับเสร็จก็มาดูขนาดที่สองก็นับเสร็จเพราะฉะนั้น ดูโจทย์นะคะลูกไม่ซ้ำซ้อนกันเมื่อไหร่การทำงานไม่ซ้ำซ้อนกันกรณีแต่ละกรณีจบ จบไปจบไปเวลาตอบเอามาบวกกันค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ทั้งหมดห้ารูป นะคะห้ารูป โอเคค่ะจากนั้นเปิดไปดูที่หน้าแปดสิบสองค่ะตัวอย่างที่สาม หน้าแปดสิบสองตัวอย่างที่สาม ครูเขียนสรุปมาให้นักเรียนละอ่าละค่ะทีนี้ ตัวอย่างที่สามแล้วก็จะมีตัวอย่างที่สี่ โอเคจบ นะคะวันนี้ก็ดูตัวอย่างก่อน ถ้าใครขยันอยากทำแบบหัดก็ได้นะคะ สามจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่ง ทำแค่ข้อหนึ่งกับข้อสองค่ะที่เป็นหลักการบวก นะคะ สามจุดหนึ่ง ทำแค่ข้อหนึ่งกับข้อสองแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง จะอยู่ที่หน้า เก้าสิบสี่ ถ้านักเรียนอยากทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง หน้า เก้าสิบสี่ เขียนลงสมุดค่ะเพราะว่าคะแนนสมุดนี้ค่อนข้างเยอะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างที่สามค่ะ อย่างที่สามนักเรียนมีโจทย์ในหนังสือของนักเรียนแล้วนะคะลองดูโจทย์ หน้าแปดสิบสองค่ะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า จำนวนเต็มบวกสองหลัก จำนวนเต็มบวกสองหลัก เช่นสิบเอ็ดอ่ะสิบ สิบ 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 สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเป็นต้น แต่เขาบอกว่า ผลบวกของเลขทั้งสองหลักเป็นจำนวนคู่ ผลบวกของเลขโดดทั้งสองหลักเป็นจำนวนคู่มีกี่จำนวน โอ้โหจริงๆหนูนับนิ้วเอาก็ได้นะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ผลบวกของเลขโดดทั้งสอง มีกี่จำนวนหนูนับนิ้วเอาก็ได้แต่ว่าเราจะใช้หลักการ นะคะใช้หลักการเราก็ดูกันก็จะเป็นสองกรณีนะคะ คิดนี่คิดวิธีทำอยู่ในหนังสือนะกรณีที่หนึ่งค่ะกรณีแรกกรณีที่หนึ่งกรณีที่หนึ่ง เลขโดดทั้งสองหลักเป็นจำนวนคู่ ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบเป็นจำนวนคู่แต่เขาบอกผลบวกเนาะ จำนวนคู่บวกจำนวนคู่ได้จำนวนคู่นะคะ คู่บวกคู่ได้คู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่คู่บวกคี่จะได้คี่ คู่เช่นสอง คี่เช่นหนึ่ง สองบวกหนึ่งได้สาม แต่ถ้าคี่บวกคี่ หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สอง หนึ่งบวกสามก็ได้สี่เป็นจำนวนคู่ นั้น ผลบวกเป็นจำนวนคู่เกิดได้สองกรณีก็คือต้องเป็นคู่บวกคู่ ได้คู่ หรือไม่ก็คี่บวกคี่ก็ได้คู่ค่ะ งั้นต้องเป็นเลขเหมือนกัน ก็เลยเป็นสองกรณีนะคะ กรณีหนึ่ง เลขทั้งสองหลักเป็นจำนวนคู่ ก็จะเริ่มตั้งแต่เลขสอง นะคะ เริ่มต้นได้สอง หลักหลักหลักแรกเป็นเลขสอง เป็นเลขสี่ เป็นเลขหก แล้วก็เป็นเลขแปด นะคะ แต่หลักหน่วยอ่ะ อันนี้ อันนี้หลักสิบนะคะ หลักสิบเป็นได้สอง สี่ หก แปด หลักหน่วยเป็นศูนย์ได้ ใช่ไหม สองได้ สี่ได้ หกได้ แปดได้ นั้นก็นับไป ยี่สิบ นะ เริ่ม ยี่สิบ นะ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด แล้วก็ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบหก สี่สิบแปด หกสิบ หกสิบสอง หกสิบสี่ หกสิบหก หกสิบแปด แปดสิบ แปดสิบสอง แปดสิบสี่ แปดสิบหก แปดสิบแปด นับแล้วได้ทั้งหมดกี่จำนวนคะ ยี่สิบ ยี่สิบ นับเอานะลูก นับในใจนับนอกใจอะไรก็แล้วแต่มีทั้งหมด ยี่สิบ จำนวน จากนั้น ถ้าเป็นเลขคี่ เลขคี่ก็หนึ่งใช่ป่ะ หนึ่งแล้วล่ะ สาม ห้า เจ็ด เก้า นะคะ หลักสิบเป็นเลขหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า หลักหน่วย หลักหน่วยก็เป็นหนึ่งเหมือนกัน สาม ห้า เจ็ด เก้า ถูกไหมคะ หนูก็ใช้วิธีนับนะ ก็เช่น สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า สามเอ็ด สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามเก้า ห้าเอ็ด ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า นะคะ ก็ชุดสุดท้ายก็จะเป็น เจ็ดเอ็ด โทษ เก้าเอ็ด เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า นับแล้วมี ยี่สิบห้า ค่ะ เห็นไหมคะ มันไม่ซ้ำกัน กรณีที่หนึ่ง จบของมัน จบของมันเป็นคู่ทั้งสอง มี ยี่สิบ จำนวน กรณีที่สอง ก็จบของมันเป็นคี่ทั้ง ทั้งสองหลักก็มี ยี่สิบห้า จำนวน เพราะฉะนั้นไม่ซ้ำซ้อนกันค่ะ เอามาบวกกันเลย ก็จะเป็น ยี่สิบ บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ สี่สิบห้า จำนวน นะคะ โอเค นะ หรือถ้านักเรียนไม่ ไม่ ไม่ใช้วิธีคิดแบบนี้ หนูก็เขียนเลข เขียนเลขอะไรอ่ะ สิบ ถึง เก้าสิบเก้า แล้วก็นับดูว่าทั้งสองหลักบวกกันเป็นจำนวนคู่เนี่ย มันมีกี่จำนวนแล้วก็มาตอบ นะคะ หนูก็นับไป สิบ สิบสอง เออสิบไม่ได้สิสิบไม่ได้นะคะ เพราะว่าสิบ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง สิบไม่ได้ ต้องเริ่มสิบเอ็ด เริ่มสิบเอ็ดแล้วนับไปนะ เขียน เขียนแล้วก็นับ นับ นับ จะได้ทั้งหมด สี่สิบห้า จำนวน นะคะ อ่า แต่เราใช้หลักการบวก อ่า ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ตัวอย่างที่สี่ อย่างที่สี่ค่ะ อยู่หน้าไหนเอ่ย โอเค ในหนังสือหนูอยู่หน้า แปดสิบสาม หน้า แปดสิบสาม นะคะ ตัวอย่างที่สี่ หน้า แปดสิบสาม อันนี้เป็น เป็น เป็นกระเบื้อง แต่เป็นกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะคะ เป็นกระเบื้องสี่เหลี่ยมจัตุรัส เก้าแผ่น เก้าแผ่น เพราะฉะนั้น เอ่อ สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านเดียว ไม่ใช่มีด้านเดียว <laughs> ที่มีความยาวด้านละหนึ่งหน่วยนะคะ เนี่ย เนี่ย หนึ่ง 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 ก็จะมีทั้งหมด เก้ารูป ใช่ไหมคะ ต่อไปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีสองหน่วย อ่ะ สองหน่วยแบบนี้นะคะ เนี่ย หนูก็ลองนับดูนะคะ อย่างเงี้ย ซ้อนกันไปซ้อนกันมา จะมีทั้งหมดสี่รูป นะ นี่รูปที่หนึ่ง นะคะ อ่ะ อันเนี้ยรูปที่สอง รูปที่สาม นับเอาเองแล้วกัน จะได้สี่รูป แล้วก็ขนาดใหญ่ที่สุดก็คือหมดนี่เลย หนึ่ง สามหน่วยจะมีเพียงแค่หนึ่งรูป สองหน่วยมีสี่รูป ลองนับดูนะว่าครบสี่ป่ะ นี้คุณนับไปดูหนึ่งนะคะ ถ้าอันนี้ก็ได้เนี่ย อันนี้ก็อีก เนี่ยนะ สอง ลองหาให้ครบสี่ ส่วนรูปใหญ่จะมีเพียงรูปเดียว เพราะฉะนั้นจบใครจบมันนะคะ ขนาดเดียวมีเก้ารูป นะ ด้านยาวด้านละหนึ่งมีเก้ารูป ด้านยาวด้านละสองมีสี่ นี่ครูทำให้ดูสองมีสี่นะคะ แล้วก็ด้านสุดท้าย สาม รูปสุดท้าย ขนาดสุดท้าย สามหน่วยมีรูปเดียว เพราะฉะนั้นไม่ซ้ำซ้อนกัน ใช้หลักการบวกก็เอามาบวกกันเลยค่ะ ได้ทั้งหมด สิบสี่ รูป นะคะ ได้ทั้งหมด สิบสี่ รูป อ้าว โอเคค่ะ สำหรับวันนี้หลักการบวกเรียบร้อยนะคะ ใครขยันทำแบบฝึกหัดทำได้เลยนะลูก สามจุดหนึ่ง ค่ะ ข้อหนึ่งและข้อสอง
ใหม่ คั้นทันทีจากมะพร้าว